อ่าฮัลโหลอยู่กับ Stone Age PvP นะครับ เมื่อกี้ทำคลิปไปคลิปหนึ่ง หงุดหงิดนะเลยลบทิ้งไปละแต่ยังไม่ได้แค่คลิป พี วี หรอกเป็นคลิป เข้าไปสู้แปดสี่ตายอีกแล้วนะตายประจำ วันนี้ก็จะ PVP หน่อยนะ ไม่ได้เข้ามาเลยนะเออเออเออก่อน PVP ไปนี่ก่อน อาจจะรอนานนิดนึงนะว่าจะกด ว่าจะกดให้ดูตอนถ่ายคลิป พอดีครบละครบละ ครบครบมาหนึ่งครบมาหนึ่ง เอ่อว่าจะมาแลกให้ดูได้อะไรครับที่แล้ว สองรอบแรก ได้หญ้า สามอันสองรอบ รอบนี้ดูกัน แต่มันนานหน่อยนะกว่าจะขึ้นนี้ต้องนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงนานจัง บางทีก็กดไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว stop รอไว้ก่อนเดี๋ยว โอเคมาละ อ่ามาแลกต่อนะ หนึ่งสองสาม โอ้ แม่ง ที่ผมว่าช่วงนี้มันอะไรกันแน่วะยังนี่ปีชงปะเนี่ย โอ้โห โอ้ ขอ แต่เกมนี้แม่ง ทั้งเงินที่เติมไป ทั้งอะไรสารพัด ไม่เคยได้อะไรกลับคืนมาเลย โอ้โห เหี้ย เหมือนคนโง่ที่รักเธอเพียงข้างเดียวจริง แม่ง ปี๊ดเลย โอ้ยหงิด บอกแล้วอย่าเข้าไปดูในเฟซ โชว์กันแต่ละคนนี่ใครได้ใครซูม นะมีใครซูมมีใครซูม พันเพชรพันเพชรแน่ได้กันจังเลยกูที่กดสามรอบแล้ว หญ้าแดกแดกหญ้าให้โตเร็วๆกันเลย ทีมแม่งก็นึกไม่ออกใจเหมือนเดิมแล้วกัน ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะมันยังมันยัง มันยังเพิ่มไม่ได้ไอเนี่ยต่อคิวเพื่อจะเพิ่มอยู่แล้วเนี่ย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 ให้ดูให้ดู คือมันทำตัวรอแล้วแต่มันแต่มันไม่ได้ มันทำตัว เนี่ยทำตัวรอไว้แล้วเนี่ยทำตัวรอไว้แล้ว อยู่ไหนวะหาแป๊บ อ้าวไปไหนอะลูกอ๋อนี่นี่นี่ เนี่ย ได้แค่ห้าดาวอยู่มันไม่มีธาตุไงเออขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประมาณเนี้ย อืม มันก็แบบ ฟาร์มไม่มีดวงด้วยแหละ ฟาร์มเสร็จแล้วแบบ ตัวธาตุมันมาน้อยอ่ะ คืออย่างเก่งก็สี่ดาวสามสี่ตัว สองชั่วโมงอะไรเงี้ยเออมาแค่นี้จริงๆ แม่งมาแค่ใส่สี่ดาวก็หรูแล้ว แล้วแบบโอ้โหโคตรท้อเลยแม่งแบบ <sighs> จะทำให้ตัวเองไปฟาร์มแปดสี่ก็ ติดอยู่ตรงนั้นติดอยู่แปดสี่ โอ้โคตรโคตรแบบโคตรเซ็งเลยคือแบบ แม่งโดนตบทีเดียวตายอ่ะไอไอไดโนเสาร์นั่นวิ่งชนทีเดียวปัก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 ตายปักตาย จริงๆอยากเปลี่ยน เปลี่ยนแพะก็ได้นะตรงเนี้ย แต่แพะมันต้องตัวนี้สูงๆหน่อยนี่แพะแบบ ไม่มีธาตุไง อืมได้แค่นี้แหละ ทุกอย่างแบบ ทุกอย่างเหมือนย่ำอยู่กับที่มันตอนนี้มันไม่ค่อยได้เพิ่มอะไร คือเราอยากทำทีมใช่มันมันอยากมันอยากทำทุกคนแหละแต่ว่า เมื่อ โอกาสไม่มามันทำไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ฝืนๆไปเรื่อย เพราะถ้ามัน เราก็พยายามเพิ่มเทียนนิดเทียนหน่อยอะไรแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อะก็ต้องแบบทนทนรอไปนะ แพ้ตอนนี้ก็เปิด skill ครบสี่ skill ละ เดี๋ยวทำเพิ่มแต่หกสิบก็ไม่อยากมา PVP นะ ผมความรู้สึกผมมันหกสิบมันบางไปอะ ยกเว้นว่า rune แม่งจะดีจริงๆแต่มันผมก็ไม่มี rune ดีขนาดนั้นนะมันก็ อืม <sighs> เซ็งยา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  เอ ไอ ก็ เอ ไอ ครับเอาหมดอะตอนเนี้ย เอาเนี้ย จริงๆเอามาป่านนี้ก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะ เออ เกลียดตัวนี้มากเลยแม่งชอบใส่ดีบัฟฝั่งตรงข้าม ลดเกรดตัวนี้ก่อน ราคาเสือ ทำไมค่าเสือ เพราะว่าลมเขาสามตัว มันเพิ่มหลบ อืมกูว่าแล้ว ทำอะไรก็แย่ไปหมดอะ คนแม่งจะเฮงซวยทำอะไรก็แย่ เออแล้วไม่ตะกี้ไม่พ่นน่ะ เออเอาสมองสมองเออ ไม่ไหวแล้วนะบอกเลยช่วงนี้ช่วงนี้นี่ ไม่ไหวกับตัวเองจริงบอกเลย คือแบบ มันควรก่อนแล้วแหละ โอ้ผมรู้สึกว่าผมแย่ว่ะ มันช่วงเป็นช่วงจิตตกนะ ทำอะไรแบบมันยิ่งแย่มันยิ่งหัวยิ่งร้อนอ่ะแล้วแบบ เรารู้สึกรู้สึกได้ว่ามันแบบโคตรเฟลอ่ะ อืมสบายเลยมีตัวออกมาขวางหน้าด้วย อะไรนะ มันชนะแบบฟุกๆนะครับ อืม พูดตรงๆเลยเพราะว่า มันจริง เอ ไอ อ่ะ เป็น เอ ไอ ที่ฝั่งตรงข้ามเลเวลไม่ได้เยอะมาก แต่สู้แบบลำบากอะ ทางที่แบบไม่น่าจะลำบากขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ อยากไปฟาร์ม แบบสี่ให้ได้นะแล้วแบบตีอยู่ไวๆหน่อยก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ปั้นตัวช้ารู้รู้เลยตัวตัวคือไอตัว คือมันช้าขนาดที่ว่า มันมีตัวมารอเรื่อยๆแล้วอะแล้วมันก็ติดเออประมาณนั้นเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมันมันไม่ได้กองกำลังเลย อาทิตย์ที่แล้วมันกองกำลังไม่ได้เลยครับเพราะว่า มันไม่มีโอกาสกองกำลัง บางทีบางโรงแรมไปถึงตอนคืนอย่างเงี้ย มันก็แบบว่า นอกจากสัญญาณ Wi-Fi คนมันใช้เยอะนึกออกปะกรุ๊ปทัวร์มันลงใช้ Wi-Fi กันหมดแล้วว่า Wi-Fi แม่งห่วยมาก พอจะใช้เน็ตปุ๊บปรากฏว่าห้องไปอยู่ในหลืบเงี้ยไม่มีแบบ โทรศัพท์ไม่ดีสัญญาณไม่ดีอะไรเงี้ยนะ ตึกเขาเยอะตึกเขาเยอะประเทศเขาตึกเยอะ นี่นี่ เอ ไอ ให้กูเนี่ย น้ำตาแทบไหลเลยมึงเอ้ย จัดให้ซะขนาดนี้ อืม อืมไม่จัด ไม่เอาอีกมังกรดินเลยนะอีกตัวหนึ่งเอาให้ครบ แหมถ้ามึงจัดซะขนาดนี้ สังเกตไหมหลังๆเนี่ยเจอดินทั้งนั้น ดินทุกวัน โอ้โหแม่งหลบด้วยมึงมีเสือ อ๋อตัวนี้ โอ้โห เออ แล้วมันก็ขึ้นมาฮิวเออ เออเออเอาเอาเอา เคาน์เตอร์ไปดิ เออเคาน์เตอร์ไปดิ หมาใช้ได้ แล้วมึงไปเขี่ยเขาไอ้ฮิวมาพ่องมึงเหรอโอ้ โอ้ชีวิตกูจะชนะ ก็จะแพ้อีก เอา คุณเบนจะเข้าแล้วเหรอ ผมไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย อือหือนี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ช่วยบอกผมที โอเวอร์ ตัดพลังไปก่อน แล้วเดี๋ยวลุมฆ่าแพะ กันมันพ่น เอ่อเป็นตัวนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันมีท่าตัดตัดพลังนะแต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งตัวที่มันได้จากแต้มนั่นแหละ ตัวที่มันใช้นกหนีบนั่นก็นั่นก็กลุ่มประสาท มันพอๆกันนะแต่มันกลุ่มประสาทคนละแบบกันนะ แต่คือไอ้นกหนีบนี่มันกลุ่มประสาทในแง่แบบว่า มันก็น่าหงุดหงิดนะครับเพราะว่าผมก็เคยโดนแบบว่ามันมันกวนประสาทจริงไง คือมันเป็นช็อตประมาณว่า เราจะใช้มังกรพ่นอ่ะแต่ skill คนมันไวกว่ามันโดนตัดพลังอ่ะแต่นี่แม่งโดนขี้ไปทั้งตัวเลย โอ้โห มันก็ดีอ่ะในกรณีที่เอาไว้รีมูฟอ่ะบางทีไว้รีมูฟพวกมังกรหรืออะไรเงี้ย เอามังกรออกไปอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เจอนกฝั่งตรงข้ามเอานกออกอะไรเงี้ยมันก็ดีดี ดีคนละแบบนะครับ แต่ไม่มี damage ไง จริงๆก็เบื่อทีมตัวเองแล้วเนี่ยแต่ทำใหม่ไม่ทัน ก็เลยต้องนั่งคิดจริงๆมันมีมันมีแผนมันมีแผนมันมีแผนที่คิดไว้แล้วนะว่าจะเอาอะไรอะไรแต่คือ มันไม่พอครับธาตุไม่พอจริงๆมันมันแบบ ให้หาตัวหาตัวปั้นมันก็พอหาได้ แต่ เอาตัวที่มาให้มันกินแล้วอีโวขึ้นหกดาวอ่ะมันไม่มีไง เออมันก็เลยต้องแบบ ตื้อตอนนี้ก็เลยแบบว่าต้องพยายามทำอ่า ทำมังกรก่อนเพื่อเอาไปฟาร์มนะ ทำมังกรก่อนแล้วเดี๋ยวก็ต้องทำอย่างอื่นต่อโอ้โห เดี๋ยวตัวนี้โคตรน่าเบื่อเลย เดี๋ยวแม่งก็เป่านกหวีดปั๊บผมก็โดนอีก ทำไมจัดมาอย่างนี้เนี่ย นี่แผนโอ้โหเลยหมาตัวกลางเจ็ดสิบแปดบ้าเนี่ย ตัดหลอดแม่งก่อน โอ้มา พ่นสุดท้ายเลยนะ เพราะมันจะฮิว นั่นไงไม่ติดแม่งได้เป็นคีบตุ๊กตาเลย อ่าเห็นไหม นี่ดีครับที่มันไม่โดนนี่ดี ส่วนหน้าพาวชี้เป้าแต่มันจะมีตัวออกมาอยู่แต่ถ้าตัวมาขวางมันก็ไปมาคนอีกทีไม่เป็นไร โอ้โหมันลบมันลบ มันลบ debuff ที่เรานี่แต่ว่าเป้าที่มันชี้ยังอยู่ไงแต่มันลบ debuff ไปนะที่มันนั่งหงุดหงิด นี่กับคอมเราก็รัดเลยลงคนอย่างเดียว นะอย่าไปสนใจไอ้บ้านั้น ช่วงนี้คนทำของเพิ่มเยอะครับคนทำทีมเยอะนะ แล้วพอขึ้นเกินสามพันสองมาแล้วมันจะ เริ่มเจอแบบว่า พวกคนดวงดีๆเยอะ ตำนานคนละสองตัวตำนาน ขึ้นเจ็ดสิบบางทีก็เจอนะประมาณนั้น มันก็ทำให้เราสู้ยากขึ้นนะครับ อืม สงสัยช่วงบ่ายๆนี้เขาไม่มีคนเล่นเกมกันเลยเนี่ย นี่บ่ายสามนะครับ เจอแต่ เอ ไอ นะไม่เจอคนเลย ก็ดีอะดีละ ไม่เสียสุขภาพจิตมากโอ้โห แน่ใจเหรอว่าไม่เสียมากอือหือ ไม่ใช่แล้วกิฟ อือหือ โอ้โหไอ้นี่โขกตายแน่นอนดูทรงละ ไอ้ชิบหายแล้วกู โอ้ยไม่โดนนั่นไง อืมลอยไปมึงลอยไป เกือบชิบหายแล้วดีเป็นพ้นไม่ตาย โอ้ชีวิต จริงๆอยากใช้ลิงเหมือนกันนะลิงคือมีมานานละถ้าคนสังเกตผมได้เห็น ลิงตัวนี้อยู่กับผมมานานละ น่าจะมันเกินครึ่งเดือนละแต่คือ ผมไม่ไม่อยากใช้หกสิบสามอ่ะอืม ถ้ามันเป็นลิงลมผมว่ามันก็โอเคนะมันน่าจะไวหน่อยอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความที่มันเป็นลิงน้ำด้วยมั้ง ผมก็เห็นว่าเลเวลมันก็ยังไม่เยอะมากอะแล้วผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้นะเพราะว่าจุดเด่นมันเป็น skill heal ผมต้องการ skill ที่จู่โจมมากกว่าแต่ passive มันดี passive มันดีมาก คือมันมัน boost attack กับ defense <coughs> เจอคนละ โอ้โห ไอปลานี่เร็วนะครับ พูดถึงลิงลมกูเจอลิงลมเลยทีนี้ อืม มันจะกัดกูแล้ว มันจะกัดกูแล้ว เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัว เชื่อ เธอเชื่อฉันไหม จริงๆตัวนี้ไม่ต้องกดกันก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจหรอก ส่วนมากคนจะสนใจที่ตัวนี้นะ ฆ่าก่อนครับ มันมีมันมีมันมีวอลได้จะลำบาก เห็นไหม เขาลด defense แล้วล่ะ ทีนี้เขาก็ อืม เราเราเจ็บ เราเจ็บ เจ็บหนักด้วย ตายละ แต่เขาเสียหายก็เราเยอะ เอาเสียมากันก่อน โอเค เขาบางนะ ตัวเขาเลเวลเยอะ แต่เขาผมไม่ความรู้สึกว่า ด้วยความที่มันเป็น พวก ตัวบางอะตัวมันรับตัว damage อะ แต่ถ้าเขาได้เปิดก่อนเราก็สู้ไม่ได้นะ แต่ว่า เขาไม่ได้เปิดไง อืม มันก็เลยพอไหวอยู่นะ เสือน้ำเนี่ยผมมานั่งคิดว่าผมก็หนักใจอยู่เหมือนกัน มันน่า จริงๆโมชาร์กผมว่าน่าจะเล่นไฟมากกว่า มันไวหน่อยไง แล้วเสือไฟมันจะไว มันจะไวหน่อย แต่เสือน้ำมันคือโมชาร์กกับเสือมันน่าเล่นคู่กัน แต่ว่าเสือพอเป็นเสือน้ำแล้วมันบะมันมันช้าไง มันช้า โอ้ยนี่ก็แรงแล้วเนี่ย ถ้าไอ้นี่ขี้มานี่ไส้แตกเลยนะ โอ้โห ลดนี่ก่อนครับ แล้วก็วิ่งเลนนี้ แล้วก็ค่อยปล่อยหมู โมชาร์กปล่อยไป มันไม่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 มีใครสนใจมันหรอก มันเลเวลหกสิบด้วย เขาจะโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้มากกว่า เฮ้ย หลังๆนี่มันมิดบ่อยจังวะ อะไรล่ะ ทีนี้มันจะชิบหายละ มันไม่โดนไง ทีนี้เขาจะพ่นไง อืม ประกาศให้โลกรู้ว่าจะพ่นแน่นอนอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ไม่น่าถึงแรง เอาไอ้นี่มา boost เขาเอาไอ้นี่มา boost attack แล้วเขาก็ อืม โอเค ต่อไปต้องใช้แล้วครับ มาร์คแพ้ มาร์คแพ้ ต้องมาร์คแพ้ก่อน เพราะว่าเราเราต้องใบแพ้ก่อน ผู้ติดติดนี่มา ที่มาร์คผม ให้ให้มันให้มันใช้ไปให้มันใช้ไป ขอแค่ว่าเราได้ออกไปใบก่อนก็พอ โอเคครับ อืม ไม่โดนเหรอ มันน่าจะไปเที่ยวได้อีกรอบแล้วปะวะ อ้าว ชิบหาย มาร์กตัวกลางไว้แล้ว อืม รู้สึกควายขึ้นมาทันที เออ ลืมคิด ลืมคิด ว่าเปลี่ยนเป้า คือเราจะเจาะกลางไง แต่มันเล็งตรงนั้นไปแล้วไง ก็แรงอยู่ครับ damage ตัว ตัว อะไรวะ ผมยังไม่เคยเจอนะโปรเนอะผมอยู่ตรงข้างล่างๆกากๆมั้งก็เลยไม่เจอโปรนะ อืม <sighs> ช่วงนี้โคตรแย่เลยนะ แบบว่าจะผ่านด่านแล้วแบบรู้สึกแม่งตันมาก แล้วยิ่งมาเจอไอ้นี่โอ้โห สุดเลย ปวดหัว เดี๋ยวเล่นอีกสักนิดนึง นะ เพิ่งยี่สิบนาทีเอง วันนี้เจอ เอ ไอ เยอะเลยค่อนข้างเร็ว โมชาถ้าอัพ อัพไปมันไม่รู้มันจะบวกหลบหลีกไหมแต่ไม่น่าจะบวกนะ นะ น่าจะไม่บวก แล้วก็ เออ แต่มันจะได้แรงขึ้นกว่านี้ แล้วก็ถึกกว่า นะ คนเดิมหรือเปล่า เขารู้มุกเราแล้วล่ะ มันยากอ่ะ อืม เขารู้มุกเราละ มันยาก มันยาก เราจะไม่เจาะกลางแล้ว เราไม่อยากไปยุ่งกับแกะนะครับ เอ้ย แพะ แพะ เราไม่อยากยุ่งกับแพะ เขาก็ต้องเล่นเหมือนเดิมนะ ถ้าเขาโดนพ่นเขาคงตายนะครับ หมาตายนะ โอเค เขาก็จะเริ่ม นอยนิดๆนะครับ เขาเสียถึงสองตัว เราก็รอเสียใบอยู่นะ ตอนนี้มันก็ให้จริงๆอยากให้มันอมตะไปเถิดนี้ไปเลยนะครับ ตัวของเขาไปพาเที่ยวใช่ไหม อืม โอ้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  คือบางทีผมไม่เข้าใจไอ้สายฟ้าของไอ้ตัวมังกรนี้นะ เออจริงๆ คือบางทีมันมันมันจะขึ้น ถ้าสังเกตป่ะมันจะขึ้นเหมือนกับว่าผมหลบได้ แต่ผมตายนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันมีอะไรที่แบบ เหมือนมีอะไรที่ผมมองไม่เห็นหรือเปล่าวะ ผมยังไม่ใบ้เธอนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเสือผมไว คือเหมือนกับต้องรอเข้าเธอนี้อีกทีหนึ่งที่มันตอนใช้อะแล้วคือถ้าเสือผมไวกว่าผมตีไปรู้สึกมันจะไม่ติดใบ ผมก็เลยต้องยอมยอมกันไว้อีกรอบนึงนะครับ ให้เขาฮิวไปครับฮิวไปเถอะ อยากฮิวก็ฮิวไปนะครับ เราไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว แต่เขาก็ตัดไอ้นี้เราไปเรื่อยๆนะ ดวงเขาดีนะครับ เขาติดติดไอ้ ตัดไปเรื่อยๆไม่แต่ไม่ไม่ไม่มีปัญหากับเราครับ เราก็ เราใช้ตัด มันเพิ่งไอ้นี่ใหม่ ตัวนี้ก็เพิ่งกลับมา ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช้แล้วกันครับ อีกแล้วนะ โยนเล่นอีกแล้วไง โอเคครับ คือเขา เขาไม่กันตัวขวาไงเขาถ้าเขากันตัวขวารูปเกมก็จะเปลี่ยน นะ แต่พอดีเขาไม่กันอีกแล้ว ทุกครั้งที่มาถึง สามพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวแม่งจะแพ้แบบรัวๆแล้วก็เด้งหลุดนะประมาณนี้ สักตาแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันเด้งอย่างนี้สักสามทีก็พอนะ เพราะ มันหลังไม่ดี ก็จะหลุด โอเคไปต่อได้ ในหัวนี่คิดทีมได้เยอะนะแต่ว่ามันทำไม่ได้ ผมพยายามผมพยายามไม่อยากคิดเกินสี่ดาวอะ ไอ้พวกผมไม่อยากคิดว่าเกินเรื่องลือ เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันหายากที่เหลือ สักเท่านี้ก็คงพอแล้วอะไรเงี้ย เจ ไอ ไม่ต้องจัดเต็มมาให้แน่เลย เกลียดโคตร เกลียดมาก โอ้โหแม่งจัดอย่างนี้มาให้เลยวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เทิร์นแรกไอตัวนี้จะพอพ้นป่าวะ เนี่ยมันลดมันลด speed ไงมันลด speed ที่มันนั่งบนยีนเนี่ย ไม่อยากโดนเคาน์เตอร์ แต่คือผมตัดสินใจฆ่าไปเลยนะครับเพราะผมรู้มันบางนะ ผมผมไม่อยากผมไม่อยากไปยุ่งกับตอนแรกผมผมรู้ว่าถ้าผม ยิงตรงไปอะไอ้ลิงเนี่ยมันไม่ตาย เออจริงๆเราเราจะถ้าเราเล่นมาเราจะรู้เราจะรู้ได้ครับว่าว่ามันไม่ตายหรอก ปัญหาคือไอ้ลิงนี่น่าจะช้าแล้ว ถ้ามันชาร์จก็อืมบรรลัยแล้วตายหาแน่นอน เออเยี่ยม โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะครึ่งชั่วโมงละ ก็มันมีแต่ เอ ไอ นะผมก็เลือกไม่ได้อะ มันเจอเองนะครับ โอเคครับเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ